รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษาที่น่ารักทุกๆคนวันนี้มาพบกับครูออยนะคะครูอรพันธ์คำเงินครูกศนตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะคะก็ขอต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะคะเข้าสู่บทเรียนในรายวิชาภาษาไทยระดับประถมศึกษานะคะในตอนที่สามโดยในวันนี้นะคะครูออยก็มีสาระความรู้ดีๆมาฝากนักศึกษาในเรื่องการพูดในโอกาสต่างๆแล้วก็เรื่องมารยาทในการพูดนะคะซึ่งหลังจากที่นักศึกษาได้เรียนรู้ในเรื่องของการพูดและก็การเตรียมการพูดในตอนที่ผ่านมาไปแล้วนั้นนะคะนักศึกษาก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการพูด เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นในชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมากนะคะเพราะการพูดคือเครื่องมือสื่อสารที่จะทำให้ผู้ฟังและก็ผู้รับสารสามารถเข้าใจตรงกันนั่นเองนะคะในชีวิตประจำวันของเราบางครั้งเราก็อาจจะได้รับมอบหมายให้พูดในสถานการณ์ต่างๆในโอกาสต่างๆอย่างกระทันหันโดยที่เราก็ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้นะคะครูออยก็เลยมีความรู้สาระดีๆนะคะมาฝากนักศึกษาถึงขั้นตอนวิธีการพูดในโอกาสต่างๆและก็มารยาทของการพูดเพื่อที่ว่านักศึกษาจะสามารถพูดในโอกาสต่างๆได้อย่างถูกต้องเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์กลุ่มผู้ฟังนะคะทั้งนี้ก็จะสามารถทำให้ผู้ฟังเกิดความประทับใจได้ค่ะเอาละค่ะนักศึกษาเราจะมาดูกันในเรื่องของการพูดในโอกาสต่างๆก่อนนะคะในระดับประถมศึกษานะคะก็จะมีวิธีการพูดนะคะในเรื่องของการพูดอวยพรนะคะการพูดขอบคุณการพูดแสดงความดีใจและเสียใจการพูดต้อนรับและการพูดรายงานค่ะ ในลำดับแรกนะคะเรามาดูการพูดอวยพรกันก่อนนะคะการพูดอวยพรนะคะเป็นการพูดแสดงความในใจที่จะให้พรแก่ผู้ฟังในโอกาสที่เป็นงานมงคลเช่นงานการอวยพรให้กับคู่สมรสนะคะอวยพรวันปีใหม่อวยพรวันเกิดนะคะซึ่งในงานมงคลใดๆในสังคมนักศึกษาก็อาจจะได้รับเชิญให้เป็นผู้กล่าวคำอวยพรโดยที่เราก็ไม่ได้เตรียมการมาก่อนดังนั้นแล้วนะคะเราควรที่จะเรียนรู้วิธีการลำดับขั้นตอนการพูดอวยพรเพื่อที่จะทำให้ผู้ฟังเกิดความประทับใจกันนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะวิธีการพูดอวยพรว่าเราจะต้องพูดอย่างไรบ้างนะคะในอันดับแรกผู้พูดจะต้องใช้คำพูดที่ง่ายๆสั้นๆกระชับแต่ได้ใจความด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและก็น่าฟังนะคะพร้อมทั้งใช้คำที่มีความหมายที่ดีนะคะเหมาะสมกับสถานการณ์โอกาสและก็กลุ่มผู้ฟังซึ่งในบางครั้งเราอาจจะมีการอ้างถึงในสิ่งที่ผู้ฟัง เคารพหรือศรัทธาอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อประกอบการอวยพรนั้นด้วยและสุดท้ายเราต้องพูดให้ผู้ฟังเกิดความประทับใจและเมื่อเราทำตามขั้นตอนวิธีการที่สอนไปแล้วนะคะย่อมจะส่งผลให้การพูดอวยพรนั้นสร้างความประทับใจแก่ผู้ฟังได้ค่ะลำดับต่อไปนะคะครูออยก็มีคลิปวิดีโอตัวอย่างการพูดอวยพรในงานแต่งงานนะคะให้แก่คู่บ่าวสาวเดี๋ยวนักศึกษาไปรับชมกันนะคะว่าเขาจะมีวิธีการพูดอย่างไร
เรียนท่านนายอำเภอเมืองลำพูน ประธานจัดงานที่เคารพ คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาว และแขกผู้มีเกียรติเคารพ รักทุกท่าน กระผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญให้มากล่าวอวยพรให้แก่คู่บ่าวสาวที่รัก และเอื้ออาทรกันมากที่สุดคู่หนึ่งในชุมชนแห่งนี้ อย่างที่ทุกท่านทราบกัน การที่บุคคลทั้งสองคน ตกลงปรงใจในการใช้ชีวิตคู่กัน แสดงถึงความพร้อมความมั่นใจของบุคคลทั้งสอง ว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข ดังนั้นกระผมจึงขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังแห่งรักที่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวมีให้ต่อกัน ได้โปรดดลบันดาลให้คู่บ่าวสาว ประสบความสำเร็จในการครองรักครองเรือน สามารถสร้างฐานครอบครัวให้เป็นปึกแผ่น มั่นคง มีหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าไม่หยุดยั้ง กิจการเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทอง มีลูกหลานที่แข็งแรง เป็นคนเก่งดีและมีความสุข พร้อมทั้งเป็นครอบครัวที่อบอุ่นด้วยความรัก มีพลังแห่งรักที่อบอุ่นประทับใจ ซึ่งกันและกันตลอดไป ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
เอาละค่ะนักศึกษาต่อไปนะคะจะเป็นคลิปวิดีโอของตัวอย่างของการพูดอวยพรงานมงคลสมรสที่ไม่ควรนำมาเป็นแบบอย่างนะคะนักศึกษาอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมครูออยถึงบอกว่าเราไม่ควรนำมาเป็นแบบอย่าง ไปชมคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าค่ะ
นี้ขอเรียนเชิญท่านประธาน ที่เป็นคุณปู่ของคู่บ่าวสาว ขึ้นมากล่าวคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาว เรียนเชิญครับ
เนื่องจากในวันนี้ เป็นวันที่ หลานสาวของผมจะได้แต่งงาน ก็อยากจะบอกว่า สำหรับมุกเบิ้มไม่ใช่ผู้ชายคนแรก เกิด ที่เข้ามาจีบ
อ๋อ
เบิ้มเป็นคนที่มีน้ำใจและเป็นคนที่ชอบเอาใจใส่ แต่ในที่สุด มุกก็ยอมให้เบิ้มขี่
อืม
มอเตอร์ไซค์
จะเว้นวรรคทำไมอ่ะ
ไปส่งที่ทำงานทุกๆวันตอนเด็กๆเนี่ย มุกเป็นคนที่ขี้โรค แถมยังเคยท้อง
อืม เขาไม่เห็นเคยบอกฉันเลย
ท้องผูก บ่อยๆ
อ๋อ
แต่ก็ได้เบิ้ม มาคอยดูแลเอาใจใส่ผมก็เลยสบายใจ เท่าที่รู้ มุกกับเบิ้ม ก็ได้ผ่าน อะไรมาก็มากมาย ผมคิดว่า ความรักน่ะ คือสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดและคนที่เราไม่เคยคาดฝัน กว่าจะรู้ เราก็อยู่กับคนคนนั้นมา จนแก่เฒ่า <laughs> ก็ขออวยพร ให้คนทั้งสอง จงประสบความสำเร็จ ในชีวิตครอบครัวต้องดูปู่กับย่า เป็นตัวอย่าง ทุกวันนี้ ปู่กับย่า ก็ยังเอา
ใจใส่กันค่ะ
นักศึกษาเห็นแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าการเลือกใช้คำพูด การเลือกใช้ข้อความอวยพรบ่าวสาว ดังคลิปวิดีโอที่ครูออยให้นักศึกษาได้ดูแล้วนั้นนะคะ เป็นการเลือกใช้คำพูด ประโยคที่ไม่สมควรใช้นะคะ เนื่องจากจะทำให้ผู้ฟังเกิดความเข้าใจผิด ซึ่งย่อมจะก่อให้เกิดความเสียหายกับคู่บ่าวสาวได้ ดังนั้นนะคะ ข้อควรระวังในการพูดในโอกาสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานมงคล หรืองานอวมงคลนั้น ผู้พูดนะคะไม่ควรใช้คำพูดที่กำกวม สื่อความหมายสองแง่สามง่ามนะคะ ควรมีการแบ่งวรรคตอนที่ถูกต้องตามหลักภาษาไทย เห็นแล้วใช่ไหมคะนักศึกษาสำหรับตัวอย่างของคลิปวิดีโอการพูดอวยพรในงานมงคลสมรสหรืองานแต่งงานนะคะ จะเห็นได้ว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะหากนักศึกษามีโอกาสได้รับเชิญให้ไปพูดในงานมงคลสมรสนะคะพูดอวยพรนักศึกษาก็สามารถใช้ตัวอย่างนี้นะคะเป็นแนวทางในการพูดอวยพรในงานมงคลสมรสได้ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะนักศึกษาเรามาดูในเรื่องของการพูดขอบคุณกันนะคะการพูดขอบคุณเราจะใช้ในโอกาสที่มีผู้อื่นช่วยเหลือเราหรือเป็นการพูดที่จะสื่อแทนการตอบแทนที่ผู้นั้นทำประโยชน์ให้เรานะคะการพูดขอบคุณนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ใครต่อใครต่างรู้สึกดีแต่การที่ผู้พูดจะรู้สึกดีไปด้วยนั้นนะคะสิ่งสำคัญจึงอยู่ที่ความรู้สึกขอบคุณที่เกิดขึ้นภายในจิตใจเพราะความรู้สึกขอบคุณนั้นนะคะจะเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายรวมกันทั้งรู้สึกของความซาบซึ้งความประทับใจและก็รู้ถึงคุณค่าของสิ่งที่ได้รับนะคะดังนั้นการพูดแสดงความขอบคุณจึงถือเป็นมารยาทที่จะต้องแสดงความยินดีและก็กล่าวขอบคุณในน้ำใจของผู้ที่ทำประโยชน์ให้กับเรานะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการพูดขอบคุณกันนะคะในอันดับแรกนะคะนักศึกษาก็จะต้องบอกสาเหตุที่ต้องขอบคุณผู้นั้นว่า ท่านผู้นั้นนะคะได้ทำประโยชน์อะไรให้กับเราหรือช่วยเหลืออะไรให้กับเราหรือองค์กรหน่วยงานของเรา โดยที่ผู้พูดก็จะต้องพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลน่าฟังสุภาพนะคะและหากว่านักศึกษาได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนนะคะขององค์กรหรือกลุ่ม ผู้พูดก็จะต้องเริ่มต้นด้วยคำว่าในนามของ หน่วยงานนะคะกระผมหรือดิฉันขอขอบคุณที่คุณนะคะ ทำอะไรให้เราในเรื่องอะไรเราก็ระบุไปเลยนะคะและลงท้ายด้วยว่าหากมีโอกาสก็ขอตอบแทนบ้างในโอกาสหน้า และเมื่อเราทำตามวิธีการขั้นตอนดังกล่าวแล้วนะคะการพูดขอบคุณของเราจะสามารถสร้างความประทับใจแก่ผู้ฟังได้นะคะ เช่นกันนะคะครูออยก็มีคลิปวิดีโอตัวอย่างการพูดขอบคุณวิทยากรมาฝากนักศึกษากันนะคะนักศึกษารับชมได้เลยค่ะ
ท่านประธาน ท่านวิทยากร และผู้เข้าร่วมการอบรมทุกท่านคะ ดิฉันในนามตัวแทนของกลุ่มงานอำนวยการค่ะ วันนี้ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน คงจะมีความเห็นเหมือนกับดิฉันใช่ไหมคะว่า ท่านวิทยากรเป็นผู้ที่ทรงภูมิความรู้เป็นเลิศ ท่านสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคณะผู้เข้ารับการอบรมได้เข้าใจแจ่มแจ้ง ข้อแนะนำต่างๆที่ท่านได้กรุณาอธิบายให้พวกเราได้ทราบอย่างละเอียดแล้วนั้น พวกเราจะนำไปปรับใช้ให้เข้ากับภารกิจของหน่วยงานเราต่อไปค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าในการอบรมสัมมนาในโอกาสหน้า พวกเราจะได้รับความกรุณาจากท่านอีกครั้ง และในโอกาสนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆ เพื่อเป็นการตอบแทนคำขอบคุณให้กับท่านวิทยากรด้วยค่ะ
เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคลิปวิดีโอการพูดขอบคุณวิทยากร ผู้พูดเขามีวิธีการขั้นตอนการพูดอย่างไรนะคะ นักศึกษาสามารถที่จะจดจำนะคะ หรือจดบันทึกไว้เพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะ เอาละค่ะนักศึกษาต่อไปนะคะ เรามาดูถึงวิธีการพูดแสดงความดีใจหรือเสียใจนะคะ การพูดแสดงความดีใจและเสียใจเป็นการพูดเพื่อแสดงออกทางอารมณ์ความรู้สึกต่อผู้ใดผู้หนึ่งในเรื่องหรือสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งในชีวิตประจำวันของเรานะคะ แน่นอนเราอาจจะต้องพบเจอกับสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันทั้งความสุขความทุกข์ปะปนกันไป ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราเอง หรือบุคคลรอบข้างที่เราสนิทสนม หรือคนที่เรารู้จัก ซึ่งสถานการณ์ต่างๆนั้นนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องพูดแสดงความรู้สึกต่อเหตุการณ์นั้นๆกับบุคคลที่เรารู้จักหรือสนิทสนม ฉะนั้นแล้วนะคะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้วิธีการขั้นตอนการพูด แสดงความดีใจหรือเสียใจเพื่อที่จะพูดให้ถูกต้องนะคะ สอดสอดคล้องกับสถานการณ์ โอกาสและก็เวลา ซึ่งก็จะทำให้เกิดความประทับใจแก่ผู้ฟังได้ค่ะเอาละค่ะ เรามาดูวิธีการพูดแสดงความดีใจหรือเสียใจนะคะ ในอันดับแรกเราก็จะต้องพูดด้วยความจริงใจนะคะ ออกมาจากใจจริงๆนะคะ ไม่โกหกนะคะ โดยให้ผู้ฟังสามารถรับฟังได้อย่างประทับใจว่าเราจริงใจกับเหตุการณ์ที่เขาพบเจออยู่นะคะ นอกจากนี้เราก็จะต้องแสดงสีหน้าแววตาแล้วก็น้ำเสียงให้สอดคล้องกับสถานการณ์แล้วก็เหตุการณ์นั้นๆนะคะ โดยหากเป็นการพูดแสดงความดีใจ เราจะต้องลงท้ายด้วยการอวยพรให้ดียิ่งยิ่งขึ้นแต่ถ้าเป็นการพูดแสดงความเสียใจนะคะ เราก็จะต้องพูดปลอบใจแล้วก็ให้กำลังใจต่อเหตุการณ์นั้นด้วยนะคะ ครูออยก็มีคลิปวิดีโอนะคะ การพูดแสดงความดีใจในโอกาส งานขึ้นบ้านใหม่นะคะ เดี๋ยวนักศึกษาไปรับชมคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันมีความยินดีและภูมิใจเป็นอย่างมากนะคะ ที่ท่านเจ้าของบ้านได้ให้เกียรติดิฉันมาเป็นตัวแทนทุกท่านขึ้นมากล่าวอวยพรงานขึ้นบ้านใหม่ในวันนี้ค่ะ ทุกๆท่านในที่นี้ก็คงทราบกันตรงกันกับดิฉันมากค่ะว่า บ้านหลังนี้ดูเพียบพร้อมสวยงามมากเลยนะคะ ดูแล้วน่าอยู่มีความร่มรื่น สะอาดสวยงาม ดูสะดวกสบายนะคะสำหรับตัวเจ้าของบ้านนั้นแล้วนะคะ ทุกคนก็ทราบกันว่าท่านเป็นผู้ที่มีใจอบอ้อมอารี มีความมุมานะอุตสาหะ ขยันหมั่นเพียรในหน้าที่การงาน จนสามารถสร้างตนขึ้นมาเป็นปึกแผ่น แล้วก็ปลูกสร้างบ้านสวยงามหลังที่เรากำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ แต่สำหรับเรื่องความมีโออ้อมอารีเนี่ยเราสังเกตได้เลยว่าแขกที่มานี่เยอะมากเลยนะคะ แสดงว่าเจ้าของบ้านเป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีนะคะ และในวาระโอกาสอันมงคลนี้นะคะ ดิฉันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเจ้าของบ้านเคารพนับถือ โปรดช่วยดลบันดาล ปกปักรักษาให้ท่านเจ้าของบ้านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืน ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง พบแต่ความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคลิปวิดีโอการพูดแสดงความดีใจในงานขึ้นบ้านใหม่นั้นนะคะผู้พูดมีลำดับขั้นตอนวิธีการอย่างไรนะคะ และลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นคลิปวิดีโอการพูดแสดงความเสียใจในโอกาสที่ บิดาของเพื่อนเสียชีวิตนะคะก็จะเป็นการพูดในเชิงให้กำลังใจและก็ปลอบใจนะคะเดี๋ยวนักศึกษาก็ไปรับชมคลิปวิดีโอต่อเลยนะคะ
คุณมานพคะ ดิฉันทราบข่าวการจากไปของคุณพ่อของคุณแล้วนะคะ ดิฉันรู้สึกตกใจและเสียใจด้วยจริงๆค่ะ ถ้ามีอะไรให้ดิฉันช่วยเหลือ กรุณาแจ้งมาได้เลยนะคะ ดิฉันเต็มใจที่จะช่วยจนสุดความสามารถเลยค่ะ ถ้าหากคุณมานพทราบกำหนดการพิธีงานศพที่แน่นอนแล้ว กรุณาแจ้งให้ดิฉันทราบด้วยนะคะ ดิฉันจะได้ช่วยส่งข่าวคนที่รู้จักที่คุ้นเคยกับคุณมานพ แต่สำหรับตัวดิฉันจะไปช่วยงานคุณมานพอย่างแน่นอนค่ะ คุณมานพต้องเข้มแข็งนะคะ การเจ็บป่วยและการเสียชีวิตเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเกิดขึ้นแล้ว คนที่อยู่ข้างหลังควรมีจิตใจที่เข้มแข็ง และดำเนินชีวิตต่อไปให้ได้นะคะ ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เอาละค่ะนักศึกษาก็คงเห็นคลิปวิดีโอการพูดแสดงความเสียใจแล้วนะคะหากนักศึกษามีโอกาสพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆนั้นนักศึกษาก็สามารถที่จะพูดให้ตรงกับสถานการณ์ต่างๆนั้นได้ค่ะ เอาละค่ะนักศึกษาในลำดับต่อไปนะคะเรามาดูการพูดต้อนรับกันนะคะการพูดต้อนรับนะคะเป็นการพูดแสดงความรู้สึกยินดีหรือดีใจ โดยอาจจะเป็นการยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ขององค์กรหรือโอกาสที่มี คณะจากหน่วยงานอื่นมาศึกษาดูงานหรือมาเยี่ยมเยือนในหน่วยงานของเรานะคะดังนั้นในการต้อนรับก็จำเป็นที่จะต้องมีการกล่าวต้อนรับคณะหรือบุคคลนะคะเพื่อเป็นการแสดงไมตรีจิตและอัธยาศัยที่ดีในฐานะเจ้าของบ้านและเป็นการให้เกียรติแก่ผู้ที่มาเยี่ยมเยือนหน่วยงานหรือสถานที่ของเรานะคะโดยให้ผู้ฟังสามารถรู้สึกสบายใจและรู้สึกอบอุ่นที่ได้มาเยือนสถานที่แห่งนี้ นักศึกษาจะมาดูวิธีการการพูดต้อนรับกันนะคะโดยเริ่มแรกเราจะต้องกล่าวทักทายผู้ฟังให้ผู้ฟังรู้สึกผ่อนคลายและหากนักศึกษาได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนในการพูดหรือกล่าวนะคะก็ถ้าหากได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนในหน่วยงานหรือสถาบันนะคะเราจะต้องเริ่มต้นด้วยคำว่าในนามของหน่วยงานกระผมหรือดิฉันขอต้อนรับคณะศึกษาดูงานอันนี้อย่างนี้เป็นต้นนะคะจากนั้นนะคะก็จะเป็นการกล่าวแสดงความยินดีนะคะที่มีโอกาสต้อนรับ และนอกจากนี้นะคะอาจจะมีการแนะนำบุคลากรสถานที่หน่วยงานนะคะและก็จะเป็นลงท้ายด้วยการกล่าวอวยพรขอบคุณและก็ยินดีต้อนรับในโอกาสหน้าอีกนะคะครูออยก็มีคลิปวิดีโอนะคะการพูดต้อนรับคณะศึกษาดูงานที่จะมาดูงานในหน่วยงานของเรานะคะนักศึกษาไปรับชมคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
เรียนคณาจารย์และนักศึกษาจากกศน.อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางทุกท่าน กระผมในนามตัวแทนของสำนักงานกศน.จังหวัดลำพูน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะนักศึกษาที่มาดูงานจากกศน.อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง กศน.จังหวัดลำพูนของเรามีบุคลากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนบนพื้นที่ สอง ไร่ ถือเป็นความภาคภูมิใจของกศน.เราที่ได้รับการต้อนรับคณะศึกษาที่มีความสนใจเข้ามาเยี่ยมเยียนและเรียนรู้ร่วมกัน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันถือเป็นโอกาสและนิมิตหมายอันดีที่จะทำให้เกิดการพัฒนาองค์กรให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป สุดท้ายนี้กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเข้ามาเยี่ยมเยียนของท่านทั้งหลายจะบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการ หากท่านมีข้อเสนอแนะหรือข้อแลกเปลี่ยน สำนักงานกศน.จังหวัดลำพูนของเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะรับฟังทุกความคิดเห็นของทุกท่าน และหวังว่าคงได้มีโอกาสในการต้อนรับทุกท่านในครั้งต่อไป ขอขอบคุณครับ
เห็นแล้วใช่ไหมคะว่า วิธีการพูดต้อนรับคณะศึกษาดูงานที่มาศึกษาดูงานในหน่วยงานของเรานั้นมีลำดับขั้นตอนตามที่ครูออยได้สอนไปนะคะหากนักศึกษามีโอกาสได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนการพูด ต้อนรับนะคะก็สามารถนำคลิปวิดีโอนี้ไปเป็นแนวทางในการพูดต้อนรับได้ค่ะเอาละค่ะนักศึกษาในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการพูดรายงานนะคะการพูดรายงานเป็นการนำเสนอเรื่องราวข้อมูลหรือข่าวสารสถานการณ์ต่างๆอาจจะเป็นความก้าวหน้าในการทำงานหรือความก้าวหน้าของการศึกษาค้นคว้าที่เราได้รับมอบหมายครูออยเชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่านักศึกษาส่วนใหญ่ต้องเคยได้รับมอบหมายให้ไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลหรือเนื้อหาแล้วนำมาเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะซึ่งการนำเสนอหน้าชั้นเรียนนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้วิธีการขั้นตอนการพูดหน้าชั้นเรียน ให้ถูกต้องนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้นำเสนอหน้าชั้นเรียนได้อย่างถูกต้องเหมาะสมไม่เก้อเขินนะคะแล้วก็ประทับใจผู้ฟังทีนี้เรามาดูนะคะวิธีการพูดรายงานกันนะคะโดยอันดับแรกเราจะต้องมีการเตรียมเนื้อหาสาระให้มีความถูกต้องเชื่อถือแล้วก็อ้างอิงถึงแหล่งที่มาได้ และมีการนำเสนอที่เหมาะสมกับกลุ่มผู้ฟังและสถานการณ์โอกาสสถานที่โดยต้องมีการใช้ภาษาในการนำเสนอที่เป็นทางการนะคะตามหลักของวิชาการพร้อมกันนี้นะคะผู้พูดก็จะต้องมีความพร้อมในเรื่องของเอกสารอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารในการนำเสนอด้วยเช่นหากเราจะต้องมีการแจกชีตแจกเอกสารแก่ผู้ฟังนะคะเราก็จะต้องมีการเตรียมการมาก่อนนะคะและในช่วงสุดท้ายของการนำเสนอหรือการพูดรายงานก็ควรมีการเปิดโอกาสให้ผู้ฟังนะคะมีโอกาสได้ซักถามถึงข้อสงสัยนะคะหรืออาจจะเป็นการอธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้ผู้ฟังเกิดความเข้าใจทีนี้ครูออยก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะการพูดรายงานหน้าชั้นเรียนมาฝากนักศึกษากันนะคะไปรับชมได้เลยค่ะ
เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ดิฉันจะมารายงานข้อมูลในเรื่องเรือนไทยในภาคเหนือ เรือนไทยในภาคเหนือเป็นเรือนยกใต้ถุนสูง คล้ายเรือนไทยในภาคกลาง แต่มีลักษณะอื่นๆแตกต่างกันมาก เพราะปัจจัยเรื่องดินฟ้าอากาศ ขนบธรรมเนียม ประเพณี และวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกัน ฤดูหนาวจะหนาวกว่าทางภาคกลางมาก ทำให้ลักษณะเฉพาะทางรูปทรงหลังคา และสัดส่วนของเรือนเตี้ยมากกว่า เราจะพบเรือนทางภาคเหนือในลักษณะใหญ่ๆได้สองแบบคือ เรือนไทยดั้งเดิมและเรือนพื้นบ้าน หวังว่าความรู้จากการรายงานในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอยากซักถาม ก็เรียนเชิญได้เลยค่ะ
เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าไม่ยากเลยสำหรับวิธีการพูดรายงานหน้าชั้นเรียน หากนักศึกษานะคะได้รับมอบหมายจากครูที่ปรึกษานะคะให้นำเสนอข้อมูลหน้าชั้นเรียนนักศึกษาก็สามารถที่จะนำคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นตัวอย่างของการพูดรายงานหน้าชั้นเรียนได้ค่ะค่ะนักศึกษาในส่วนที่สองของบทนี้นะคะจะเป็นเรื่องของมารยาทในการพูดนะคะมารยาทในการพูดหมายถึงการที่ผู้พูดนะคะมีกริยาวาจาที่เรียบร้อยท่าทางสง่างามอ่อนโยนสุภาพนะคะประกอบกับการมีการแสดงออกทางหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสโดยที่เราไม่ควรใช้ท่าทางประกอบคำพูดให้มากจนเกินไปนั่นย่อมจะช่วยเสริมสร้างให้ผู้ฟังเกิดความเชื่อถือเลื่อมใสในตัวของผู้พูดโดยการพูดที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นการพูดในสถานการณ์ใดๆก็ตามนะคะผู้พูดจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงมารยาทในการพูดเป็นสำคัญด้วยนะคะทีนี้นะคะเรามาดูลักษณะของมารยาทในการพูดที่ดีกันนะคะ เราต้องเริ่มที่ผู้พูดนะคะ ควรใช้คำพูดด้วยวาจาที่สุภาพเหมาะสมกับสถานการณ์ เหตุการณ์ เวลา และโอกาส และหากมีการแสดงความคิดเห็นนะคะ หรือมีการพูดคัดค้าน ผู้พูดจำเป็นที่จะต้องพูดด้วยเหตุผล โดยที่ไม่ใช้อารมณ์โกรธหรือโมโหนะคะ โดยที่ผู้ฟังนั้นเขาอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับเรา ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ควรควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ และในบางครั้งหากมีความจำเป็นที่จะต้องพูดพาดพิงถึงผู้อื่น ผู้พูดก็ไม่ควรสร้างความเสียหายแก่ผู้ที่เราพาดพิง หรือพูดให้ผู้ที่เราพาดพิงนั้นได้รับความเดือดร้อนนะคะ และในบางครั้งในสถานการณ์ต่างๆ ผู้พูดก็จำเป็นที่จะต้องมีการกล่าวชื่นชมผู้อื่นนะคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักศึกษาที่น่ารักทุกคนสำหรับเรื่องของการพูดในโอกาสต่างๆ แล้วก็เรื่องของมารยาทในการพูดที่ครูออยนำมาฝากในวันนี้ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ ดังนั้นถ้านักศึกษาอยากเป็นผู้พูดที่พูดได้อย่างประทับใจในโอกาสต่างๆ อย่างมีมารยาทก็อย่าลืมทำตามวิธีการขั้นตอนที่ครูออยนำมาฝากในวันนี้นะคะ และนักศึกษานะคะอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ สามารถทบทวนเนื้อหาได้ตามลิงก์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะคะ และนักศึกษานะคะ อย่าลืมที่จะติดตามบทเรียนในรายวิชาภาษาไทยให้ครบทุกตอนด้วย เพราะในตอนสุดท้ายนะคะ เราจะมีแบบทดสอบให้นักศึกษาได้ทดลองทำกันนะคะ เมื่อนักศึกษาทำแบบทดสอบผ่านเกณฑ์ที่กำหนดก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นักศึกษาก็จะได้รับเกียรติบัตรนะคะ เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าเราเนี่ยผ่านการเรียนออนไลน์ในบทเรียนของรายวิชาภาษาไทยระดับประถมศึกษาแล้วนะคะ แล้วก็ผ่านเกณฑ์การทดสอบแล้วด้วย สำหรับวันนี้นะคะ ครูออยก็มีสาระความรู้ดีๆ มาฝากนักศึกษาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในตอนที่สี่นะคะ เรื่องการอ่าน สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เกร็ดภาษาพาสนุกวันนี้ขอเสนอ ภาษาเหนือ หรือคำเมืองกำม่วน เยียะหยังอยู่ ทำอะไรอยู่ เป็นห่วงเน้อ เป็นห่วงนะ จาดลำ อร่อยมาก บะกล้วยเต้ด มะละกอ ซุปเกิบ สวมรองเท้า งามแต๊แต๊ สวยจังเลยนะ ขาวโจ๊ะโฟะ ขาวมากๆ นั่งป้อละแม่ นั่งพับเพียบ ม่วนกอ สนุกไหม ตากหงาย หงายท้อง เป็นไงกันบ้างล่ะคะ ม่วนกอ สนุกไหม ทายถูกกันบ้างไหมเอ่ย คำศัพท์ภาษาเหนือบางคำก็แสนจะยากมากๆเลยใช่ไหมคะ ไว้เรามาม่วนกันใหม่ เอิมสนุกกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า